ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่อง สยอง 365 วัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
เรื่องวัดร้างสุดอาถรรพ์ บทที่1ความเงียบงันแห่งวัดร้าง กลางป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเยือนมาหลายสิบปี มีวัดร้างเก่าแก่ตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงที่ห่อหุ้มทุกสิ่งทุกอย่างจนมิด วัดนี้ถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำของผู้คนในหมู่บ้านที่เคยตั้งอยู่ใกล้ๆ เพราะมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์สยองขวัญ ที่ทำให้ชาวบ้านพากันอพยพหนี และไม่เคยกลับมาเยือนอีก วัดป่าอาถรรพ์คือชื่อที่คนในพื้นที่เรียกขานกัน หลายคนเล่าขานถึงเสียงกระซิบแปลกๆ ที่ลอยมากับสายลมยามค่ำคืน กลิ่นธูปที่จุดเองโดยไม่มีใครรู้ และเงาร่างที่เห็นเพียงแค่หางตา พวกผู้เฒ่าเล่าว่า วัดนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือมาก แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจดจำ เรื่องเล่าว่าเจ้าอาวาสรูปสุดท้ายของวัดทำพิธีกรรมอันลี้ลับบางอย่าง จนเกิดอาถรรพ์ทำให้สิ่งชั่วร้ายเข้าครอบงำวัดนี้ ทุกครั้งที่มีคนพยายามเข้าไปทำลายวัดหรือฟื้นฟู กลับพบจุดจบอย่างน่าสะพรึงกลัว กลุ่มวัยรุ่นจากเมืองใหญ่ทั้งห้าคนได้ยินข่าวลือเรื่องนี้จากอินเทอร์เน็ต
และความท้าทายในการสำรวจสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดึงดูดพวกเขามาก พวกเขาตัดสินใจเดินทางมายังหมู่บ้านใกล้ๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดร้างนั้นด้วยความคิดว่า เรื่องเล่าคงเป็นแค่ตำนานเก่าๆ ที่ถูกแต่งเติมให้ฟังดูน่ากลัวเกินจริง ถึงแล้ว เสียงของเอกหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่น ตะโกนออกมาอย่างตื่นเต้นขณะที่รถตู้เล็กๆ ที่พวกเขาเช่ามาจอดสนิทตรงหน้าหมู่บ้านอันเงียบสงบ หมู่บ้านนี้ดูราวกับถูกทิ้งร้างเช่นกัน แม้ว่าจะยังมีผู้คนอาศัยอยู่บ้าง ทว่าบ้านเรือนกลับดูทรุดโทรม และบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด มันเงียบไปไหมวะ อามชายร่างใหญ่ที่สุดในกลุ่มถามขึ้น เขารู้สึกถึงความผิดปกติทันทีที่ก้าวลงจากรถ พวกเขาเดินเข้าไปถามทางจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน แต่กลับได้รับคำเตือนอย่างเดียวว่า อย่าไป ไม่มีใครเคยกลับมา เสียงของลุงคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้านหลังเก่าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สายตาของเขาดูหวาดกลัวและหม่นหมองอย่างเห็นได้ชัด แต่กลุ่มวัยรุ่นกลับไม่ฟังคำเตือนเหล่านั้น พวกเขาคิดว่าเป็นเพียงคำขู่ที่เกิดจากความกลัวเรื่องเล่าโบราณ สุดท้ายพวกเขาก็เตรียมตัวพร้อมแล้วเดินเข้าป่ามุ่งหน้าไปยังวัดร้างนั้น ระหว่างทางเสียงสัตว์ป่าที่เคยร้องอย่างคึกคะนองเงียบลงอย่างน่าประหลาด เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้ามาความเงียบงันเข้าครอบงำบรรยากาศ ความเย็นเริ่มคืบคลานมาพร้อมกับลมที่พัดผ่านไปมาเหมือนเสียงกระซิบ เอกที่เดินนำหน้าเป็นคนแรกรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่เห็นใคร มึงว่าเราควรกลับไหมวะ มิ้นสาวคนเดียวในกลุ่มถามขึ้นด้วยเสียงสั่น เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ ความกดดันที่ล้อมรอบทำให้เธอเริ่มใจไม่ดี กลับทำไมว่ามาถึงขนาดนี้แล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เอกตอบกลับอย่างไม่คิดอะไร ไม่นานพวกเขาก็เห็นประตูวัดเก่าแก่ที่ถูกปิดทิ้งร้างมานาน ประตูไม้ขนาดใหญ่ที่เคยมีลวดลายงดงามบัดนี้ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และฝุ่นหนา สภาพดูเก่าแก่แต่ก็ยังคงความน่ากลัว บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด แม้แต่เสียงลมก็เหมือนจะหายไปทันใดนั้น เสียงกระพือของนกที่บินผ่านพวกเขาไปทำให้ทุกคนสะดุ้ง เอาวะเข้าไปกันเถอะ เอกพูดพร้อมผลักประตูวัดออก ประตูที่น่าจะเปิดยากกลับเปิดออกด้วยความง่ายดาย ราวกับมีใครคอยต้อนรับพวกเขาอยู่ข้างใน พื้นที่ภายในวัดนั้นเงียบสนิทและมืดทึบ ราวกับเวลาหยุดหมุน เสาหินที่ล้มอยู่ข้างทางและพระพุทธรูปที่ผุพังจากกาลเวลา ยิ่งทำให้ที่นี่ดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก แต่แล้วขณะที่พวกเขากำลังสำรวจอยู่ สายลมเย็นๆพัดผ่านหลังพวกเขาไปอย่างรวดเร็ว เสียงกระซิบที่แผ่วเบาราวกับมาจากที่ไหนสักแห่ง เริ่มดังขึ้นในความเงียบ ช่วยด้วย เสียงแหบพร่าดังก้องอยู่ในหัวของทุกคน มันชัดเจนเกินกว่าที่จะเป็นเพียงจินตนาการ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่พวกเขาไม่อาจหลีกหนีได้อีกต่อไป บทที่2เงามืดในความทรงจำ เสียงแหบพร่าที่ดังขึ้นกลางความเงียบงันทำให้ทุกคนหยุดนิ่งเหมือนถูกสะกดด้วยความกลัว เสียงนั้นเหมือนดังมาจากทั่วทุกทิศ ทุกคนหันมองหน้ากันอย่างประหลาดใจและหวาดหวั่น มะเมื่อกี้พวกมึงได้ยินไหม มิ้นถามเสียงสั่นความกลัวสะท้อนออกมาจากดวงตาของเธอ แค่ลมพัดน่าไม่มีอะไรหรอก เอกพยายามปลอบโยน แม้ในใจของเขาเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาไม่อยากยอมรับว่าสิ่งที่ได้ยินมันเหนือธรรมชาติ แต่ยิ่งก้าวลึกเข้าไปในวัดบรรยากาศก็ยิ่งกดดัน แสงแดดที่เคยส่องผ่านยอดไม้ค่อยๆหายไป ท้องฟ้ากลายเป็นสีหม่นอย่างรวดเร็ว ความมืดครอบงำทั่วทั้งบริเวณ ทำให้วัดร้างนี้ยิ่งดูลึกลับและน่ากลัว พวกเขายังคงเดินต่อไปแม้ว่าหัวใจของแต่ละคนจะเต้นรัวและหนักอึ้ง นั่น ทางนั้นมีเจดีย์ อามร้องขึ้นเมื่อเห็นเจดีย์โบราณตั้งอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้สูง มันดูเหมือนเป็นศูนย์กลางของวัด พวกเขารีบเดินไปทางนั้นด้วยความรู้สึกว่าบางอย่างกำลังดึงดูดให้พวกเขาเข้าไป เจดีย์เก่าแก่สูงตระหง่าน มันถูกปกคลุมด้วยมอสและรากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิง บริเวณรอบเจดีย์เงียบสนิทไม่มีเสียงใดๆ แม้กระทั่งเสียงนกหรือแมลง เมื่อเดินเข้ามาใกล้เอกที่นำหน้าอยู่หยุดกึก เขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่คืบคลานจากพื้นดินขึ้นมาตามร่างกาย ราวกับบางอย่างใต้ดินกำลังเรียกร้องหาเขา มึงรู้สึกไหม พื้นมันเย็นผิดปกติ เขาพูดออกมาเสียงเบาก่อนที่ใครจะตอบอะไร เสียงเหมือนหินเคลื่อนตัวก็ดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาหันไปพร้อมกัน และทันทีที่หันหลังกลับก็พบว่า ประตูวัดซึ่งพวกเขาผลักเปิดมาเมื่อครู่นี้กำลังปิดลงอย่างช้าๆ นั่นมันอะไร มิ้นร้องเสียงหลง ขณะที่ประตูปิดลงสนิท ปิดพวกเขาทั้งห้าคนไว้ในความมืดภายในวัดที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์นี้ อามรีบวิ่งไปที่ประตูและพยายามเปิดมัน แต่ไม่ว่าพยายามผลักดันเท่าไหร่ ประตูก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ราวกับมันถูกล็อกจากด้านนอก เราติดอยู่ในนี้แล้ว หนึ่งในเพื่อนอีกคนชื่อเจดพูดขึ้นอย่างสิ้นหวัง ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาอาจไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ง่ายๆ เสียงกระซิบเดิมกลับมาดังก้องอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนขึ้น ช่วยด้วยออกไปไม่ได้ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความทรมาน เหมือนเสียงของคนที่ติดอยู่ในความมืดมานานแสนนาน เอกที่ยืนอยู่ใกล้เจดีย์ที่สุด มองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนผนังของเจดีย์ มันเป็นเงามืดที่แปลกประหลาดไม่มีรูปร่างที่แน่ชัด เงานั้นดูเหมือนจะขยับเข้าใกล้เขาทีละน้อย มึงดูนั่น เอกชี้ไปที่เงาทุกคนหันไปมองและจ้องมองด้วยความตื่นตระหนก ทันใดนั้นเองเงามืดเหล่านั้นก็เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างของคน ชายร่างสูงในชุดขาวเปื้อนฝุ่นปรากฏตัวขึ้นจากความมืด ร่างกายของเขาผอมแห้ง ดวงตาสีดำลึกจนเหมือนจะดูดกลืนทุกสิ่งที่มองเข้าไป เขายืนอยู่หน้าพวกเขาราวกับจะเฝ้ามองแต่ก็ไม่พูดอะไร ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวทุกอย่างหยุดนิ่ง ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง และชายลึกลับก็เริ่มก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว หนี ไป อามตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนแตกตื่นและเริ่มวิ่งไปคนละทิศละทาง หวังจะหาทางออกจากสถานที่นี้ แต่ทางเดินภายในวัดที่ควรจะตรงไปกลับบิดเบี้ยวอย่างผิดปกติ ทุกย่างก้าวที่พวกเขาวิ่งไปเหมือนพาตัวเองลึกเข้าไปในวัดมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขาวิ่ง มิ้นซึ่งวิ่งนำหน้าเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครวิ่งตามมา เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเธอดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอหันกลับไปดู และเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังไล่ตามมาติดๆ มันตามมา เธอกรีดร้องสุดเสียง ขณะที่เงาดำลึกลับเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงกระซิบยังคงดังก้องออกไปไม่ได้ไม่มีใครหนีรอด และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ความจริงอันน่ากลัวของวัดร้างแห่งนี้เริ่มปรากฏ บทที่ 3 พิธีกรรมแห่งความตาย เสียงกรีดร้องของมิ้นที่ดังก้องไปทั่วทำให้ทุกคนตื่นตระหนก พวกเขาพยายามหาทางหนีจากสิ่งที่ไม่รู้จักที่กำลังไล่ตาม แต่ไม่ว่าพวกเขาจะวิ่งไปทางไหน ทางเดินในวัดเหมือนจะยืดยาวและบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆ ราวกับว่าพวกเขากำลังวิ่งวนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีที่สิ้นสุด เอกหันกลับไปดูข้างหลัง เขาเห็นเงาดำลึกลับนั้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว มันไม่มีรูปร่างชัดเจน แต่มันคล้ายกับเงาของมนุษย์ที่บิดเบี้ยวจนน่ากลัว เงานั้นไล่ตามมาอย่างไร้ความปราณี หัวใจของเอกเต้นระรัว เขาเริ่มสงสัยว่าพวกเขากำลังถูกลวงเข้าสู่บางสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ เราไปผิดทางกันแล้ว เจตตะโกนขึ้น เขาพยายามจับมือมิ้นที่วิ่งตามมาด้วยใบหน้าตื่นตระหนก ถ้าจะมีทางรอดต้องกลับไปที่เจดีย์ เอกพูดขึ้นขณะพยายามคิดแผนการอะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่น มึงบ้าไปแล้วเหรอ กลับไปที่เจดีย์งั้นเหรอ อามแย้ง เขาหันมองไปยังทางข้างหน้า แต่กลับเห็นว่าทุกทางที่พวกเขาเลือกวิ่งหนีล้วนพาพวกเขากลับมายังที่เดิม ราวกับวัดนี้กำลังเล่นตลกกับพวกเขา ทว่าด้วยความสิ้นหวังไม่มีทางเลือกอื่น ทุกคนจึงต้องตามเอกกลับไปยังเจดีย์โบราณ ทันทีที่พวกเขากลับมาถึงบรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป ความเย็นยะเยือกคืบคลานมาพร้อมกับความเงียบที่น่าขนลุก ราวกับว่าวัดทั้งวัดกำลังจับตามองพวกเขาที่เจดีย์ เอกยืนมองมันด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง สายตาของเขาจับจ้องไปที่ฐานของเจดีย์ซึ่งมีรอยแตกเล็กๆ รอยแตกนี้ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นมาก่อน แต่เอกกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน มันต้องมีอะไรอยู่ข้างในนั่น เอกพูดเบาๆ เขาเริ่มใช้มือขูดดินที่ปกคลุมฐานเจดีย์ออก แต่ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนและเย็นเยียบ เจ้ามาถึงจุดจบของตัวเองแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่เคยอยู่ที่นี่ บรรยากาศรอบตัวเริ่มหนักอึ้ง ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกกดดันจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นเองรอยแตกที่ฐานเจดีย์ก็เผยออกเป็นโพรงเล็กๆ ภายในโพรงนั้นมีหีบไม้เก่า ที่ถูกปิดผนึกด้วยเชือกโบราณลวดลายแปลกตา รอบๆหีบมีเศษซากของเครื่องบูชาและธูปเก่าที่ถูกจุดทิ้งไว้กองพะเนินนี่มันอะไร อามถามเสียงเบา มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่มองดูหีบนั้น เอกไม่ตอบเขามองหีบอย่างจดจ่อ และรู้สึกได้ว่ามันคือกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของวัดร้างนี้ เขาพยายามแกะเชือกออก แม้จะรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากหีบ เหมือนมีพลังบางอย่างกำลังต้านทาน เมื่อเชือกถูกแกะออกในทันใดนั้นเอง พื้นดินรอบตัวพวกเขาก็เริ่มสั่นสะเทือน เสียงแตกของหินและไม้ดังสนั่นทั่ววัด ราวกับว่าวัดทั้งวัดกำลังจะถล่มลงมา มึงทำอะไรลงไป เจตตะโกนถามด้วยความตกใจเขาพยายามจะหนีออกไป แต่ไม่สามารถขยับตัวได้เสียงร้องของผู้คนดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ราวกับว่ามีวิญญาณจำนวนมากกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนาน ทันใดนั้นเองเงาดำที่เคยไล่ตามพวกเขาก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดูชัดเจนขึ้นรูปร่างของเงาดำเริ่มก่อตัวเป็นคน แต่มันไม่ใช่คนที่พวกเขาเคยรู้จัก มันคือร่างของเจ้าอาวาสผู้ลึกลับที่เคยทำพิธีกรรมอันชั่วร้ายในวัดนี้ เจ้าไม่มีทางรอด ไม่มีใครรอด เสียงของเจ้าอาวาสดังก้องในหัวของพวกเขา ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อย มือผอมแห้งยื่นออกมาราวกับจะจับพวกเขาไว้ตลอดกาล แต่ก่อนที่ร่างนั้นจะเข้าถึงตัวพวกเขา หีบไม้ที่เอกแกะออกก็เปิดออกด้วยตัวมันเอง ภายในหีบนั้นมีสิ่งของบางอย่างวางอยู่ มันเป็นกระดาษเก่าๆที่เต็มไปด้วยลวดลายและอักขระแปลกตา พวกเขาไม่สามารถอ่านมันได้ แต่เมื่อเอกหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา ร่างของเจ้าอาวาสก็หยุดนิ่ง มันคือพิธีกรรมอะไรบางอย่าง เอกพึมพำพลางมองดูกระดาษในมือ มันต้องเป็นกุญแจที่สามารถหยุดอาถรรพ์ที่ครอบงำวัดนี้ได้ แล้วเราจะทำยังไงต่อ มิ้นถามเสียงสั่นเครือ ขณะที่พยายามมองหาทางออกจากสถานการณ์นี้ เอกเงยหน้าขึ้นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราต้องทำพิธีกรรมนี้ เพื่อปลดปล่อยทุกอย่างที่ติดอยู่ที่นี่ ทุกคนรู้สึกถึงแรงกดดันที่คืบคลานเข้ามา แต่พวกเขารู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น นี่คือวิธีเดียวที่จะรอดออกจากวัดร้างแห่งนี้ พิธีกรรมนี้อาจเป็นสิ่งเดียวที่จะหยุดคำสาปที่คอยเฝ้ารอผู้คนให้มาติดอยู่ในวัดนี้ตลอดกาล บทที่ 4 พิธีแห่งการปลดปล่อย ลมหนาวพัดวูบเข้ามาอย่างแรง ขณะที่พวกเขายืนล้อมรอบหีบไม้โบราณซึ่งบรรจุอักขระลึกลับไว้ในมือของเอก ความเงียบงันกลับเข้าครอบงำอีกครั้ง เงามืดของเจ้าอาวาสที่หยุดนิ่งตรงหน้า ราวกับว่ามันกำลังรอคอยการกระทำต่อไปของพวกเขา เอกกวาดตามองเพื่อนๆก่อนจะสูดหายใจลึก ถ้าเราต้องการรอดเราต้องทำพิธีนี้ตามที่กระดาษบอกไว้ เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องทำอะไรบ้าง เราอ่านอักขระพวกนี้ไม่ออกด้วยซ้ำ อามถามด้วยความสับสน ดวงตาของเขามองไปที่กระดาษที่เอกถือไว้ ข้อความบนแผ่นกระดาษนั้นเก่าและซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจ เอกพยายามจ้องมองอักขระบนกระดาษ มันดูคล้ายกับลายมือที่ไม่ชัดเจน แต่ยิ่งจ้องมองนานเท่าไหร่ภาพในหัวของเขาก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังกระซิบแนะนำการทำพิธีอยู่ในจิตใจของเขา เราต้องเริ่มจากการวางของบูชารอบเจดีย์ เอกพูดขึ้นด้วยความมั่นใจที่เขาเองก็ไม่รู้มาจากไหน เขาสั่งให้ทุกคนช่วยกันหาวัตถุรอบวัด ไม่ว่าจะเป็นธูปเก่าซากเครื่องบูชา หรือแม้แต่หินที่แตกหักจากสิ่งก่อสร้างโบราณ ทุกอย่างที่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมได้ เจดีย์เริ่มถูกล้อมรอบด้วยเครื่องบูชาที่พวกเขาหาได้ แต่ความเงียบรอบตัวนั้น หนักอึ้งราวกับบรรยากาศกำลังสะกดกลั้นความหวาดกลัวและความมืดมิด เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเอกก็ยืนตรงกลางลานวัด มือของเขาถือกระดาษพิธีกรรมที่อักขระแปลกๆบนแผ่นนั้นยังคงส่องแสงจางๆเขาค่อยๆ ท่องอักขระบนกระดาษอย่างแผ่วเบา เสียงของเขาเหมือนถูกกระซิบตามลมไปทั่ววัด อย่าหยุดนะเอก มิ้นพูดออกมา แม้จะเห็นใบหน้าอ่อนล้าของเขาทันใดนั้นเอง เมื่อเอกเริ่มท่องอักขระเป็นครั้งที่สาม เสียงก้องสะท้อนขึ้นจากเจดีย์ ลมเริ่มพัดแรงขึ้นจนเศษหินและใบไม้ปลิวว่อน บรรยากาศรอบตัวพวกเขาเริ่มแปรปรวนราวกับฟ้าดินกำลังปลดเกลี้ยว เงาของเจ้าอาวาสที่เคยนิ่งเฉยมาตลอดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง คราวนี้มันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ดวงตาเล็กโหลของมันส่องประกายแสงสีแดงจางๆ มันยื่นมือออกมา
ราวกับจะจับวิญญาณของพวกเขาไปติดอยู่ในวัดแห่งนี้ตลอดกาล เร็วเข้า ทำต่อไป อามตะโกนพร้อมกับมองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว ทุกคนรู้ว่าหากพิธีกรรมนี้ไม่สำเร็จ พวกเขาจะไม่มีทางรอดเอกยังคงท่องอักขระต่อไป แต่เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังดึงดูดเขาเข้าหาเงามืดของเจ้าอาวาสจู่ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกแช่แข็ง ทุกคำที่เขาท่องออกมารู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆ อย่ายอมแพ้ มิ้นวิ่งเข้ามาใกล้เอกจับแขนของเขาไว้ พยายามให้กำลังใจแม้ใบหน้าของเธอจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวก็ตาม เอกสูดหายใจลึกและตัดสินใจท่องอักขระนั้นต่อ เสียงของเขาดังก้องขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีพลังบางอย่างตอบสนองต่อคำอธิษฐานและการขับไล่ของเขา ลมหมุนรอบเจดีย์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นพายุเล็กๆ ที่รวมตัวอยู่ตรงกลางทันใดนั้นเอง แสงสว่างเจิดจ้าพลันระเบิดออกจากเจดีย์ ทุกคนปิดตาเพราะความแรงของแสงนั้น และเมื่อแสงจางลงความเงียบงันกลับคืนมาอีกครั้ง ร่างของเจ้าอาวาสที่เคยเป็นเงามืดกลับหายไป ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีลมพัด
และไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ เงียบงันจนดูผิดปกติเอกหายใจหนัก รู้สึกถึงพลังที่หายไปจากร่างกายสำเร็จแล้วใช่ไหม เขาถามขึ้นแม้จะยังไม่แน่ใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แล้วเสียงเล็กๆที่แผ่วเบาเหมือนกระซิบลอยมาตามลม ขอบคุณที่ปลดปล่อยข้า มันเป็นเสียงของเจ้าอาวาสแต่มันเต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธหรืออาฆาตเหมือนก่อนหน้า พวกเขารู้ทันทีว่าวิญญาณของเจ้าอาวาสได้รับการปลดปล่อยแล้วจากอาถรรพ์ที่ครอบงำวัดนี้มาหลายชั่วอายุคน ความสงบเข้าปกคลุมรอบวัดขณะที่แสงสว่างเริ่มลอดผ่านยอดไม้ เหมือนกับว่าฟ้ากำลังกลับมาสดใสอีกครั้งพวกเขารอดมาได้ แต่ขณะที่พวกเขาเริ่มเดินออกจากวัด เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นเบาๆในหัวใจของเอก เสียงนั้นฟังดูคล้ายคำเตือนที่กระซิบลึกเข้าไปในจิตใจ อาถรรพ์นี้อาจไม่จบสิ้นง่ายๆเช่นนั้น บทที่ 5 วงจรแห่งอาถรรพ์ หลังจากพิธีกรรมปลดปล่อยสิ้นสุดลง ความเงียบสงบที่แผ่ซ่านทั่ววัดร้างนั้นให้ความรู้สึกแปลกประหลาด แม้วิญญาณเจ้าอาวาสจะได้รับการปลดปล่อย แต่เอกกลับรู้สึกไม่แน่ใจอย่างเต็มที่ ขณะที่พวกเขาเดินออกจากวัด เสียงลมพัดผ่านใบไม้ยังคงเย็นเยือก และบรรยากาศที่คุ้นเคยแต่ก็แฝงความมืดมนยังติดอยู่ในหัวใจของทุกคน ประตูวัดซึ่งก่อนหน้านี้ปิดสนิทค่อยๆเปิดออกช้าๆ พวกเขาเดินออกมาอย่างเหนื่อยล้า แสงอาทิตย์ยามเย็นอาบท้องฟ้าเป็นสีทองแดง ขณะที่ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีคราม ทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก รู้สึกถึงอิสรภาพที่รอคอยมานาน แต่ยังคงมีบางอย่างในสายลมที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถผ่อนคลายได้เต็มที่ เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหม มิ้นถามด้วยความหวังที่ปนเปกับความไม่แน่ใจ น่าจะใช่ทุกอย่างเงียบไปแล้ว เจตตอบแต่เสียงของเขาฟังดูไม่แน่ใจนะ เขายังรู้สึกถึงบางอย่างที่ยังไม่คลี่คลาย อามพยักหน้าเบาๆ เราไม่ควรกลับมาที่นี่อีก วัดนี้ควรจะถูกปล่อยให้หลับไหลตลอดไป เอกเงียบไม่พูดอะไรเขายังคงคิดถึงเสียงกระซิบสุดท้ายที่เขาได้ยินในหัว อาถรรพ์นี้อาจไม่จบสิ้นง่ายๆเช่นนั้น เขาพยายามปัดเสียงนั้นออกจากความคิด คิดว่ามันคงเป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากความเหนื่อยล้า เมื่อกลับถึงบ้านในคืนนั้นพวกเขาแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน หลังจากที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทุกคนคิดว่าพวกเขาจะสามารถกลับสู่ชีวิตปกติได้ แต่ในความเป็นจริงความปกติที่เคยมีนั้นได้หายไปตลอดกาล หลายวันผ่านไปเอกเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เสียงกระซิบที่เขาคิดว่าหายไปกลับเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในหัว เสียงนั้นไม่ใช่ของเจ้าอาวาสอีกต่อไป แต่เป็นเสียงใหม่ที่เขาไม่คุ้นเคย เสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และเสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นในเวลากลางคืน วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในห้องคนเดียว แสงไฟในห้องก็เริ่มกระพริบอย่างไร้สาเหตุ และทันใดนั้นเขาเห็นเงามืดเคลื่อนไหวผ่านกระจกในห้อง ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเขา เอกลุกขึ้นมองไปที่เงานั้นหัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความหวาดกลัว เงาดำนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นและก่อตัวเป็นรูปร่างมนุษย์ ช่วยข้าด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในห้อง เสียงนั้นไม่ใช่เจ้าอาวาสแต่เป็นวิญญาณอื่นที่ติดอยู่ในวัด เอกเริ่มเข้าใจแล้วว่าวัดร้างนั้นไม่ใช่แค่อาถรรพ์ของเจ้าอาวาส แต่มันคือสถานที่ที่ดึงดูดวิญญาณที่หลงทาง และพวกเขาได้เปิดประตูสู่ความมืดมิดให้วิญญาณเหล่านั้นเข้ามาในโลกของพวกเขา การปลดปล่อยเจ้าอาวาสไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลง แต่กลับเป็นการปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในวัดนั้นให้ไหลเข้ามาสู่โลกภายนอก เช้าวันรุ่งขึ้นเอกตัดสินใจกลับไปที่วัดร้างอีกครั้ง แม้เพื่อนๆจะพยายามห้ามเขา แต่เขารู้ดีว่านี่คือชะตากรรมของเขา เขาไม่สามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ เมื่อเอกเดินเข้าไปในวัดครั้งสุดท้าย ประตูวัดปิดลงเบื้องหลังเขา ความเงียบงันและลมหนาวที่เคยคุ้นเคยกลับเข้ามาครอบงำ แต่คราวนี้ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้อีกแล้วในท้ายที่สุด วัดร้างนั้นก็กลับไปสู่ความเงียบงันอีกครั้ง แต่ความลับและอาถรรพ์ของมันยังคงอยู่ รอคอยผู้ที่ไม่รู้จักพอเข้ามาเกี่ยวข้อง วงจรแห่งอาถรรพ์ยังคงหมุนเวียนต่อไป ไม่ว่ากี่รุ่นต่อกี่รุ่นจบ แต่มันอาจไม่จบจริงๆ ขอบคุณที่รับชมนะ ค่ะ